สวัสดีตอนบ่ายวันเสาร์นะคะ มื้อนี้สิพามาถวายภัตตาหารเพลในต่างแดนเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งรายการอาหารของเฮาแล้วแม่ครัวของเฮาว่ามีผู้ใดแน่ การถวายภัตตาหารเพลในต่างแดนเนาะว่าอาหารเฮาสิมีจั่งใดหยังซี้นะ ไปชมรายการอาหารของเฮาแล้วไปเบิ่งแม่ครัวเฮาเลยเด้อค่ะ ไปเจอกันค่ะ อันนี้ก็มีลุงแฮนนิ่งมานั่งคอยป้านิดนะคะ แล้วก็เมนูอาหารของเฮาก็มี อิหยังนี่ กุ้งแช่น้ำปลา แกงเห็ดผลไม้นะคะ แล้วก็ลาบ แล้วก็ปลา แล้วก็ปอเปี๊ยะค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือส้มตำนะคะ ส้มตำบักม่วง ส้มตำบักม่วง ส้มตำมันแซ่บค่ะ ซิมแล้ว โอเคค่ะ อันนี้คือพี่จอมผู้จัดผลไม้อย่างสวยงามนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็ผัดผักของเรา แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ ผัก
ผักค่ะ
ค่ะ
แม่ เอาไอ้ฐานรองออกนะลูก
นี่เห็นบ่ จัดด้วยอาหารด้วยความประณีตนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือป้านิดนะคะ ป้านิดคือแม่ครัวของเรานะคะ เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างนี่แม่นของเพิ่นเบิดเลย ป้านิดผู้ออกแบบชีวิตนะคะ ชีวิตนี้จะได้กินอาหารอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับป้านิดนะคะ นี่
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
อร่อยทุกอย่างใช่ไหม
อร่อยทุกอย่าง
ป้านิดใส่อะไรคะ
ใส่ใจ
นี่ ตบมือดังๆ
รัว
นี่เห็นไหม อาหารเพิ่น อู้ ไอ้ที่ว่าเร้าใจที่สุดก็เมนูนี้แหละค่ะเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลานี่ อยู่เมืองไทยเขาบ่ได้กินได้พี่น้อง มากินต่างประเทศได้นี่
อันนี้หาตักค่ะ
อันนี้นะคะเป็นหอฉันคุณยายนะ หอฉันคุณยายที่ว่าพระอาจารย์ท่านมาฉันตรงนี้นะคะ ป้านิดก็จัดสถานที่ให้คุณสามีนั่งนะคะ อันนี้แม่ครัวใหญ่ของเรา ป้ารัตติกา
ใน Denmark มีแม่ครัวใหญ่เยอะจังเลยป้า
แม่ครัวใหญ่กับแม่ครัวใหญ่ใหญ่
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
บ๊ายบาย เลิฟๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.